สวัสดีครับไอช่า
อ่ะสวัสดีค่ะ
เอ่อได้ข่าวว่าช่วงลาหยุดนี้เป็นยังไงบ้างครับสบายดีไหม
ก็สบายดีค่ะ รู้สึกว่าช่วงนี้คือเอ่อไม่ค่อยชอบทานของหวานเท่าไหร่ค่ะพี่คือแบบว่าเอ่ออยากที่จะรักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็บ้านเบิร์นอะไรสะอาดมากๆเลยนะคะ ออกกำลังกายก็บ่อยค่ะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ <laughs>
มีคำถามครับวันนี้มีคำถามมาถามไอช่าให้ทุกคนหายคิดถึงนะครับ
ค่ะ
คำถามก็คือ
อืม
เดือนนี้เดือนอะไรครับ
เดือนมกรากุมภามีนามีนาเมษา <coughs> แป๊บนึงค่ะเอาขอขอขอดื่มน้ำสักครู่นึง <coughs> อ่าอ่าค่ะสดชื่น <coughs> เมษาพฤษภามิถุนากรกฎากกรกฎาค่ะ
กรกฎาคมเป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
ถูกต้องครับกรกฎาคมมีวันสำคัญอยู่ถึงสามวันนะครับไอช่ารู้ไหมครับ
<laughs> จริงเหรอคะ
วันที่สิบห้ากรกฎาคมมีอะไรครับ
วันที่ สิบห้า กรกฎาคมเนี่ย เป็นวันที่มิวสิกวิดีโอเพลงโดยที่เธอไม่รู้นะคะ ซึ่งเป็น เอ็ม วี of อะไรนะ
เอ็ม วี Official ของ Vtuber คนแรกของวี
<laughs> เอ็ม วี Official ของ Vtuber ตัวแรกของประเทศไทย เฮ้
แล้ววันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมล่ะครับ
วันที่ ยี่สิบเก้า เป็นวันเกิดของไอช่าเองค่ะอยากจะบอกว่าทุกคนมาอวยพรวันเกิดไอช่ากันเยอะๆนะ ไอช่าอยากได้เงิน อยากได้เงินค่ะ
แล้วแล้ววันที่สามสิบเอ็ดล่ะครับ
วันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ก็อาจจะเป็นวันงานคอนเสิร์ต ไอช่า Second Anniversary Cambrian Explosion Boom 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 ถึงค่ะ <laughs>